ซุปเปอร์ค็อกจัดชุดมาให้แล้วนะครับผมซุปเปอร์ค็อกนะสองตัวนี้นะครับ เอ่อ อย่างซุปเปอร์ค็อกตัวนี้นะครับก็จะโดดเด่นนะครับในเรื่องของการบำรุงพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับพวก ไก่ตัวผู้ตัวเมียนะครับซึ่งก็จะบำรุงไปในทาง กระดูกนะครับผมแล้วก็บำรุงแร่ธาตุต่างๆนะครับ ซึ่งในตัวซุปเปอร์ค็อกเองนะครับก็จะอัดแน่นมาให้เลยนะครับเป็นสมุนไพรนะครับเราก็จะเห็นแบบ พวกสมุนไพรต่างๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ปลาป่นนะครับ ปลาช่อนป่นนะครับน้ำผึ้ง โสมดีปลี นะครับบอระเพ็ดนะครับเม็ดข่อย นะครับแล้วก็ ฟ้าทะลายโจรเป็นต้นนะครับซึ่งก็จะอัดมาให้ในนี้เลยนะครับ ซุปเปอร์ค็อกนะครับมันก็จะช่วยให้ บำรุงร่างกายนะครับบำรุงพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับบำรุงกระดูกเสริมแร่ธาตุนะครับแล้วก็จะยิ่งดีขึ้นไปอีกนะครับถ้าใช้คู่กับตัวนี้ครับ ไฮโปรค็อกครับผมชุดนี้นะครับไฮโปรค็อกไฮโปรค็อกก็จะเป็นตัวที่บำรุงไก่นะครับที่หน้าซีดนะครับให้กลับมามีหน้าสดหน้าดีนะครับหน้าใสแจ๋วหน้าแบบปึงปังเลยครับผมแล้วก็บำรุง พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับบำรุงพ่อพันธุ์ก็บำรุงน้ำเชื้อไก่ตัวผู้ให้มันคึกให้มัน ห้าวนะครับไก่ตัวเมียก็จะไปบำรุงในเรื่องของรังไข่นะครับเราก็จะได้ผลผลิต จาก พันธุ์เราในจำนวนที่มันเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็บำรุงกำลังนะครับบำรุงสมองนะครับไก่ก็จะมีความฉลาดหลักเหลียวเปลี่ยว นะครับผมแล้วก็ทำให้สร้างภูมิคุ้มกัน ระบบระบบภูมิคุ้มกันดีไก่เราก็จะไม่ป่วยง่ายแล้วก็แข็งแรงนั่นเองนะครับวันนี้นะครับมาจัดชุดนะครับสอง ชิ้นนะครับระหว่างตัวซุปเปอร์ค็อก แบบ กระปุกแล้วก็ ไฮโปรค็อกสูตรน้ำ นะครับผมจัดชุดให้นะครับ ก็ราคาก็หนึ่งร้อย เก้าสิบเก้าบาทนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับยังไม่รวมค่าจัดส่งนะครับอ๋อแล้วก็ลืมบอกไปนะครับว่าวิธีใช้นะครับอย่างซุปเปอร์ค็อกแล้วก็ให้กินนะครับวันละ สองครั้งนะครับเช้าเย็นนะครับวันละประมาณสิบกรัม สิบกรัมนะครับสิบกรัมก็ประมาณอ่า หนึ่งข้อนิ้วครับผมสิบกรัมนะครับปั่นแล้วก็ป้อนให้กินนะครับส่วนไฮโปรค็อกก็ วันละ หนึ่งถึงสอง บีบครับผมเช้าบีบเย็นบีบนะครับผมแล้วก็บีบ มันก็จะมีหลอดอยู่ด้านในมันก็จะดูดออกมา ให้กินได้เลยใช้เป็นประจำนะครับก็จะส่งผลดีต่อไก่ แล้วก็ยังสามารถใช้ควบคู่กับยี่ห้ออื่นๆได้นะครับโดยที่ไม่มีผลข้างเคียงอะไรนะครับผมสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็สามารถทักติดต่อสอบถามได้ครับผมผมมีบริการจะส่งเก็บปลายทางนะครับผมยังไงก็ฝากด้วยละกันกับผลิตภัณฑ์ของซุปเปอร์ค็อกครับผมแล้วก็ไฮโปรค็อกครับผมจัดชุดวันนี้นะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท ขอบคุณครับสวัสดีครับ